สวัสดีครับวันนี้นะครับตัวจะพาทุกๆคนนะครับ ไปกางเต็นท์กันนะวันนี้เราจะไปบ้านป่าหมากสามร้อยยอดนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวบ้านนี่แหละ จริงๆแล้วแถวบ้านไหมก็แถวบ้านนั่นแหละครับ ห่างกัน ไม่กี่สิบโลเท่าไหร่นักนะประมาณสัก40 โล 50 โลได้ ก็สำหรับผมว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ ใช้เวลาเดินทางร่วมๆน่าจะ2 ชั่วโมงได้เลยงั้นก็เดี๋ยว ไปกางเต็นท์กันดีกว่า วันนี้นะครับอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ท้องฟ้าดูจะมีเมฆฝนบ้างนะครับ เพราะว่าผมสังเกตว่ามันลอยต่ำๆแปลกๆ <laughs> ก็ อาจจะได้เจอฝนกันบ้างนิดหน่อยแหละ แต่คงไม่ได้หนักหนาอะไรนะก็ระหว่างนี้เราก็ขับกันไปเพลินๆชิวๆนะครับ ชมวิวสองข้างทางนะครับ ขอมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยแค่ไหน นี่ก็มาถึงลานกางเต็นท์นะครับ บ้านป่าหมากแล้ววันนี้ผมมาช้าไปนิดหนึ่ง นะครับ ตอนที่ถึงนี่ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ ที่ร่มๆหมดลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่ ตรงนี้ แวบเอารถมาจอดเรียบร้อย ก็ คงต้องตรงนี้แหละ กว้างๆโล่งๆร้อนหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นก็คงน่าจะดีเอง เรียบร้อยครับ กางเสร็จแล้วร้อนมาก ไม่ไหวครับ <laughs> พื้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลย ย้าย สภาพ ย้ายก่อน วันนี้ผมมี พี่ชายมาด้วย ตามมาจากหัวหินเลย มาเจอกันพอดี ก็เดี๋ยวจะไป หาที่ลงด้วยกัน ยังไม่ขยับ <laughs> ยังไม่ขยับ วันนี้ครับผมมีพี่ชายมาด้วยนะครับนะโดโด้ครับโดโด้
หวัดดีหวัดดี ผมแย่เลยผมแย่
กว่าจะได้ตั้งกัน ครับเชฟโดจะทำอะไรนะครับ
อ่า อ่า สเต็กไทยบ้าน
สเต็กไทยบ้าน
สเต็กไทยบ้าน ปล่อยน้อง ไฟเบา
ชิมชิมชิม
ๆเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ สัตว์เหนียว
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย สำหรับคืนนี้ก็เสพบรรยากาศไปแล้วเต็มที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอตัวเข้านอนก่อน ไว้เจอกัน เช้านี้อากาศดีนะ ใช่ไหมครับคุณโด ก็เหมือนมีแววว่าฝน จะตกอีกรอบหนึ่งนะเราก็ยัง ไม่ขยับตัวไปไหน ประเด็นคือขี้เกียจ <laughs> ยังขี้เกียจอยู่ ไม่ไหวไม่ไหว นะแบตหมดนะฮะ ไม่รู้หมดได้ยังไง
สนุกสนานสายลุย
จูบจูบจูบ แมว เป็นไงครับคุณโด
ชิลมาก ฟินมากแจมแจม
ครับวันนี้ สุดสุดจริง <laughs> ตั้งแต่ รถแบตหมด วันนี้ก็
ตอนมาแม่งฝนก็ตกหนักชิบหาย
วันนี้ก็ สำหรับ EP เท่าไหร่วะ EP ที่4ป่ะ
อืม
ลาไปด้วย บรรยากาศร้านกาแฟนะครับที่
มาก
บ้านป่าหมาก สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ